มาแล้วก็แต่คนนั้นเนี่ยคือเขาไม่ได้อนุญาตให้คุยนะคะ
ให้คุยโทรศัพท์
ใช่ใช่เขาให้พิมพ์ได้อย่างเดียว แล้วก็มาในลักษณะใกล้เคียงกันคือจะเอาเงินทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเด็กที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเหมือนกันเลยค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้ประมาณสัก2 ปีนะคะมีลูกศิษย์ครูคนหนึ่งที่ก็เป็นเด็กที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแบบเนี้ยเหมือนกัน
อืมค่ะ
นี่ก็โดนหลอกไปแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายคือทางบ้านต้องขายที่ขายทางอะค่ะเพื่อที่จะเอาเงินส่งไป แล้วก็ให้เด็กคนนี้กลับมา
อืมแล้วพวกนี้หลอกไปทำสแกมเมอร์อย่างเดียวหรือว่าหลอกไปเพื่อที่จะ
เด็กพวกนี้ทำสแกมเมอร์ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเด็กพวกนี้
แล้วงั้นเขาหลอกไปทำไม
เหมือนกับว่าเขาจะให้น่าจะต้องให้ทำสแกมเมอร์แต่ว่าเมื่อรู้ศักยภาพเด็กแล้วว่าเด็กไม่สามารถทำได้แน่นอนเอาจริงๆอ่ะผมคิดว่าเขาน่าจะหลอกไปเรียกค่าไถ่
ที่ถ่ายรูปมาครูคิดว่าอยู่ที่เขมร
ใช่ค่ะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะคือมีคนหลอกเขาไปว่าจะพาไปทำงานกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็พาขึ้นรถไปเด็กด้วยความที่รถอะไรก็ขึ้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างเดียวค่ะเมื่อขึ้นรถไปแล้วอ่ะมันไม่ได้ไปถึงกรุงเทพซึ่งเด็กก็ไม่รู้ว่ากรุงเทพเป็นยังไงด้วยซ้ำเพราะเขาไม่เคยไปไหน
อือฮึ ค่ะ
ค่ะปรากฏว่าไปสระแก้วแทนแล้วก็มีคนกัมพูชามีคนจีน แล้วก็คือเด็กใช้คำว่าญี่ปุ่นเนาะแต่ครูไม่เชื่อว่าครูไม่คิดว่าเป็นญี่ปุ่นเพราะเด็กเราไม่รู้ว่ามันเป็นชาติไหนแต่ว่ามีคนที่คุมไปนะคะมีหลายชาติ
แล้วที่ติดต่อน้องล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่คะครูคะ
เมื่อวานซืนค่ะ
เมื่อวานซืนน้องยังติดต่อได้อยู่ location ก็คือที่เดิมที่อยู่กัมพูชาเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วได้มีการแจ้งหน่วยงานแจ้งความหรือแจ้งอะไรไปหรือยังคะคุณครู
มีการแจ้งความค่ะครูให้เขาไปแจ้งอะเข้าใจว่าไม่วันที่29ก็30ของเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะคุณครูคะถ้าเราจะลงไปในรายละเอียดด้วยกันไปเจอผู้ปกครองเขาแล้วเจอคุณครูเนี่ยจะ
ได้ยินดีเลยค่ะ
ต้องนัดคุณครูไปเนาะคะ
ก็นัดได้เลยค่ะ
ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวจะให้ทีมนะคะ ไปหาคุณครูแล้วก็คุยกับผู้ปกครองแล้วก็จะให้ไปตามที่การแจ้งความว่ามีการดำเนินคดีไปถึงไหนยังไงเพราะจริงๆน้องหายไปหลายเดือนแล้ว
ที่แจ้งความเนี่ยค่ะคือครูคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นคนรับเรื่องนะคะท่านก็บอกว่าทางสภ.เนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการอะไรมากไปกว่าแค่การรับแจ้งความเนื่องจากว่าท่านไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะแบบไปประสานงานกับพื้นที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยกเว้นแต่ว่าถ้ากลับมาถึงเมืองไทยแล้วก็จะต้องพิจารณาต่อว่าจะมีการแจ้งข้อหาไหม
เอาไปยังช่วยกลับมาไม่ได้เลยต้องไปช่วยกลับมาก่อน
ก็คือล่าสุดที่คุยกันนะเขาก็จะบอกแบบนั้นเพราะว่าเขาก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะไปโดยที่ไม่สมัครใจเพราะว่ามันต้องมีการเหมือนสมมุติว่าถ้าข้ามพรมแดนธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะต้องเดินผ่านไร่อ้อยอย่างที่เด็กบอกว่าก็โดนบังคับให้เดินผ่านไร่อ้อยซึ่งทางตำรวจก็มองว่าถ้าการเดินผ่านไร่อ้อยมันต้องเดินแบบเรียงเดี่ยวซึ่ง ยังไงมันก็ต้องแบบไปด้วยตัวเองหรืออะไรยังไงก็คือก็แล้วแต่ว่าจะกลับมาสอบสวนต่ออีกทีนึงว่าจะมีความผิดไหมเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือเพราะเขาบอกว่ามันเกินอำนาจที่ตำรวจพื้นที่จะทำได้
อืม อื อย่างนั้นเดี๋ยวจะให้ทีมนะคะ ติดต่อประสานคุณครูไป
แล้วตอนนี้ค่ะครูมีใบแจ้งความอยู่กับตัว
ค่ะได้ค่ะเป็นคุณพ่อเป็นคนไปแจ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อโอเคขอบคุณมาก
เดี๋ยวครูจะส่งให้ทางท่านดรดูแล้วกันเพราะว่าก็จะได้ดูว่า
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะคุณครูต้องขอบคุณคุณครูมากนะคะที่มีจิตอันเมตตาให้กับลูกศิษย์นะคะ
ลูกศิษย์นะคะเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วด้วย
ค่ะ นะคะ ค่ะนะคะต้องชื่นชมคุณครูนะคะเดี๋ยวไงเราประสานช่วยกันนะคะคุณครูคะ
เอาว่าได้ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ